กราบสบายดีพี่น้องบัดสุขสุคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมี channel อีกแล้วมาในมื้อนี้สาวบุญมีกะ อยู่ตรงไร่ตรงนาคือเก่าเนาะออกมา ซื้อหมักสาลีเนาะพี่น้องเนาะกะบ่ฮู้ว่าหมักสาลีเพิ่นนี่แก่หรือบ่เนาะ สาวบุญมีก็สิได้ลงไป เถียง ของเพิ่นได้เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะฮอดแล้วเนาะ โอ้สวนหมักโมเพิ่นกันเนาะพี่น้อง หมักสาลีเพิ่นก็หลายอยู่เนาะ สาวบุญมีก็บ่ได้ลงมาโดนเติบเนาะพี่น้อง จนสิฮอดเดือนแล้วบ่ได้ลงมาสวนของเพิ่นเนาะ ป้างามเลยพี่น้องบ่ หมักโมเพิ่นเนาะกำลังเป็น ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายสองเนาะพี่น้อง เนาะบ่ทันได้แก่เนาะมักสลีของเพิ่น แก่ยังบ่คักเนาะเพิ่นกะ เลือกเอาเนาะ เลือกขายเลยเนาะพี่น้องบ่ ต้นนี้ก็เป็นต้นน้อยเนาะ เพิ่นปลูกน้ำลังเนาะตัวนี้ก็ ต้นมะพริกเพิ่นเนาะอันนี้ก็
ไม่มีป่ามีเอ้ยน่ะ
ขึ้นมาก็แต่หึงเนาะ มาบ่มีบ่ป่านะ
บ่ไง
บ่ได้ป่าติ
มัน
ที่แล้ว
อืมป่าบ่มีเนาะ
มันคือแก่เถามัน
ป่าบ่มีก็ได้แต่หมักสาลีบัด
อืม ทำซี่แล้ว
อันนั้นทันได้แก่บ่สวนตัวน่ะ
เนี่ย
อืม
เอาฮอตเช้าว่ามี
เอาฮอดเช้าก็เอาแล้วละได้มาละ
อืม อืม
เพราะว่าบ่มีป่าเด้
อีหยัง โอเคนะ
ป่าเพิ่นก็เบิดได้เนาะแต่ดนเลย
เออป่าบ่ได้เบิดเนี่ยยังอยู่นี่น่ะเพิ่นหักมัน
บ่ได้ตึกเนาะ
บ่ได้เบิดเลยมันมันตึกบ่ได้มันน้ำหลายนาง
มันตึกบ่ได้มันมัน
อืม
น้ำหลาย เบิ่งยังไงมันน่ะ ขึ้นน้ำได้เลยค่ะ บ่รู้ก็เบิ่งยังไงมัน
เอ๊ะ
ทำตัวมาว่านี่สิได้อยู่เนาะ ว่านี่พวกมันบุกกันมือขั้นเขานั่น
งัวเพิ่นเนาะ
ปลาลูกกับปลาคอเพิ่งขึ้นที่เต็มคู่มันเอามือขาย มันมาขายผมไม่เห็นบ่ มันมาขายมันไปอย่างนี้มันไปได้เอาคุยกับเองเองไม่เอา มันญาติลงมันจุ่ม ขนาดน้ำหนักขนาดนี้ไปพาลูกไปเห็นใกล้เห็นก็จุ่มนะ
เอ๊ะ โอ้ โอ้ มักถั่วเพิ่นเนาะพี่น้อง ปลูกหลายอย่างหลายแนวดีเนาะเพิ่นกะ ป่าก็น้ำหลายเนาะ แต่ก่อนก็เพิ่นตึกอยู่หนองเทิงพุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้น้ำหลายเนาะ น้ำหลายก็เลย ตึกบ่ได้ บัวเพิ่นอันนี้กันเนาะ จากนี้ก็สิได้ มาเบิ่งผักอีสมเนาะพี่น้องโอ้ ผักบุ้งคนนี้นี่เนาะ จะเป็นผักบุ้งเครือเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะพี่น้อง ปลากับบ่ไรเนาะมีแต่ สาวบุญมีก็ซื้อแต่มักสาลีเนาะพี่น้อง ปลาเพิ่นว่าน้ำหลายเนาะ อยู่เทิงพุ่น อยู่หนองน้อยเพิ่นนั้นเบิดแล้วเนาะหนองนี่เพิ่นยังบ่ได้ตึก งามมะลีเนาะพี่น้องผม งามแฮงอะลี เป็นป่าเลยเนาะ อืมดึงเอาก็ได้เนาะพี่น้อง ดึงเอาง่ายสบายเนาะ <coughs> บ่ได้เอาถุงยางมาบ่แม่ งามแฮงเนาะพี่น้องบ่ ขนาดบ่มีเสียมกลเอาก็ยังได้เนาะมือลกเอาก็ มันก็มีผักอื่นเนาะ ปนกันเนาะพี่น้อง ก็มาเลือกเอาเนาะ น้องเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเลิกแห้งได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปบ่บุญเก่ง
ใส่ไปแล้ว
ฮะไข่ ไข่บ่
โอ้เลยปุ๋ยไม่ใช่
เราเคยคุย
ผักบกใส่ปุ๋ยเนาะเอาแล้ว
ขอนี่สักหน่อย
เอาแล้ว
เอาเรียกเจียว
เขาไม่เอาเสียมาเสียแล้วเนาะ โอ้ยพักที่ผมจะมักไม่ให้เลย
นี่เอามาลูกเอา
คุณจ่าคุณจ่าเลย
เลิกมาเลิกมา
เจ็บละ
งามเนาะฮะว่าเนาะ
เห็นนี่
อืมอ้าว
ถ้าเขา
เป็นป่าอยู่
บอกเขาเพิ่มเห็นนี่จำน้ำมาได้
อืม เขาไม่เรียกว่าว่าป่าแม่น่ะมันไม่ถึงไม่ยาขั้นนงว่ะ
งามแห้งอะไร
แล้วถอดเชือกไปเอารถว่ะ
แต่ป้าวอนนะป้าวอนคนหินควายตัว
อืม หนึ่งกินเองหนึ่งกินได้เอง
ควายตัว
โอ้ยชุบเอง
มักไว้เป็นไง
หนึ่งกินได้
ลกมาให้บ่ลกมาให้แล้วน้ำไป ทำมันได้
ลุกเนาะ
บ่มีถุงยางเนาะ
เสียมบ่มา ประหารเสียมเนาะ
งามเลยเหรอ คำใจปุ๋ยนี้ยังงามกว่านี้
อืมโอ้บ่หันบ่หันนะมันหลายอยู่อยู่น้ำอันป่านะผม เขาลวกกินกับอันนี้มันเกิดแล้วมันเป็นอย่างงามมันมันมีคุณเลย
นั่นนะ
เห็น
มันเป็นคุณ
มันงาม พวกมันหาขั้นหาอย่างมันหาว่านี่ปลาดุกปลาดิกกันนะมันเอาเครื่องคู่
เออ บ่ว่าหรอก
หามันเอาเมื่อขายเลยเลยผมมันก็ให้น้องถือไปส่งเลยมันขายก็ไปเลย
อ๋อ อันนะ
ขายก็ไปหน้าได้นะ
ว่า เห็นปากตรงนี้
อืม มันเอาอะไร มันขัดกับลูกมันน้ำบกไปเหนียวจมไฟ
ปลา ปลาปลาดุกที่
พาไปอยากลงจมมันเพียงเอวตัวจะไปให้เพียงกลางกาขามคนดูมันอยู่ เด็กเองคือสุดว่าอันอันอันโง่เขาลง เก่งคือถักผมลูกโต มันเอามันเป็นมันเป็นหูมันเป็นหูเยี่ยมไปเลย
อืม
มันว่า
งามแห้งอะไร
เขาไม่ให้สักที คือเขาไม่เคยกินน้ำสักทีนะ
ตลาดตรงนี้
โอ้ยเก็บกันเด้อ
เอาละ
มันก็มีเบิดนะมัน
ยางไม่กิน
มาได้บ่แม่นแต่แนวเดียวอะ
มาบ่แม่นบ่ได้มันมีแต่แนวเดียว
<laughs> ได้แนว
เบิดกูชิง คุ้มค่า
ยังงามบ่ดิดึงได้
นั่นตัวเห็นว่าหันน้ำอันนั้นเลยตัวเห็นว่าหัน
ฮะ
ได้มาเลือกเอา
เดี๋ยวก็ใส่ฉีดยาแล้วใส่ปุ๋ยไม่กินมาว้าวงามพักเลยนะ
อ้าว แม่นแล้ว
หนึ่งกินได้หูจ่าหูจ่า
บ่ได้เว้าแล้ว
มันเป็นเข่าแน่เลย
เกี่ยวปลาลูกเด้
แม่นอันนี้มันอยากแก่แล้วอยากเฒ่าเลย
เกี่ยวปลาลูกกับ
ผักมันแก่นี่ผักอะไรกินแน่ผักสมแก่ที่ไหน
อืม
อืม
กินเจ้า
เกี่ยวปลาลูกกับคักเด้
อืมเพราะว่าอันนั้นมัน อืม ตอนนี้มันถึงใกล้คนเอาคือของตัวตัวที่
อืม
เด็กๆนี่ผักสมเนาะผมมีน้องเขาก็เอาก่อน
เป็นตืดอยู่เนาะ
มันมีถุงยางนะมาเลือกเอา โดยกะสิกลับเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่มีถุงยางใส่เนาะ อันนี้เป็นต้นน้อยเนาะพี่น้อง กำลังปลูกใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็มา ถั่วแฮเนาะพี่น้อง มะกะแตบเนาะ ตัวนี้ทันแก่เนาะ เป็นนั่น แต่มันมีกา ย่างขึ้นเตียงของเพิ่นก็สิได้กลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมากโมของเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องทันได้สุกเนาะนี่ มาบัดหน้าอีกประมาณทิศ อีกสิบมื้อ โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวมีก็ได้ ซื้อหมักสาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้กลับเมือเฮือนเนาะพี่น้องเนาะบัดเนาะ สาวมีก็สิมาว่าสิมาซื้อปลาเนาะแต่ว่าปลาเพิ่นก็ น้ำหลายเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ตึกเนาะหนองลุ่มหนองใหญ่ของเพิ่นนี่เนาะ ก็สาวมีก็ซื้อทำมักสาลีเนาะกับแม่กันเนาะ ต่อไปก็สาวมีก็สิโจคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็ฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ถ้าสาวมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี